สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 230 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมจะส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยวันนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยก็จะเป็นเหรียญ ระฆังสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับผมรายการที่1นะ นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจตรงไหนชอบใจตรงไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลข1นะครับผมนี่ ครับเป็นเหรียญระฆังสมเด็จพุทธจารย์โตครับผม นี่หมายเลข1นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลข2หมายเลข2เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดสามปื้มนะครับนี่ รุ่นไตรมาสปี2518นะครับ เหรียญนี้รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อทองวัดสามปื้ม นะครับ นี่ ครับปี2518นะครับผม นี่ครับ นี่เหรียญนี้รายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญลูกเคลือบหลวงปู่ทวดรายการที่3นี่ เหรียญลูกเคลือบหลวงปู่ทวดนะครับ เหรียญนี้เป็นปี65นะครับนี่ต่อ65ไว้นะหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะครับผม นี่เป็นปี65นะครับองค์นี้หมายเลข3ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลข4นี่ครับ องค์นี้จะเป็นปิดตาหมายเลข4นะครับผม นี่ครับ นี่ จะเป็นปิดตาหมายเลข4นะ นี่ครับองค์นี้หมายเลข4ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลข5ครับผม นี่ ซุ้มกอหมายเลข5นี่ครับองค์นี้หมายเลข5นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข6ครับผมหมายเลข6ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผม เหรียญหลวงพ่อแดง นะครับ นี่ เหรียญหลวงพ่อแดงหมายเลข6น่าจะเป็นเหรียญรุ่นนะแจกแม่ครัวนะพี่นะเนี่ย นะครับ เหรียญนี้หมายเลข6นะครับ นี่หมายเลข6ครับผม นี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข7หมายเลข7นี้จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ หมายเลข7นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลข8ครับผมหมายเลข8ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดท้ายน้ำนะครับผมองค์นี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหมายเลข8นะครับผม นี่ครับ นี่ หมายเลข8ครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้หมายเลข8ต่อไปเป็นหมายเลข9หมายเลข9เป็นเหรียญพ่อท่านคิงครับผมนี่ เหรียญพ่อท่านคิงหมายเลข9นะครับผม นี่ครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลข9ครับ ต่อไปเป็นหมายเลข10เป็นพระพิมพ์พุทธกวักผมไม่มั่นใจว่าของที่ไหนนะเนี่ย นี่ครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับเนี่ย องค์นี้หมายเลข10นะครับผม นี่ หมายเลข10ต่อไปเป็นหมายเลข11ก็จะเป็นพระ10ทัศ2หน้าเป็นเนื้อผงเนื้อดินอะไรไปอย่างนั้นนะพี่นะเนี่ย นะครับเป็น2หน้าไม่เป็นหน้าเดียวเป็น ไปคนละองค์กันนะที่เคยได้มานี่เป็นหน้าเดียวผมนึกว่าองค์นั้น หน้าเดียวหลังยันนะครับนี่เป็น10ทัศ เนี่ยเป็นเนื้อผงเนื้ออะไรนะองค์นี้หมายเลข11นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนครับผม รูปหล่อหลวงปู่หมุน นะครับ หมายเลข12นะครับ นะครับ นี่ หมายเลข12นะครับ รูปหล่อหลวงปู่หมุน ต่อไปเป็นหมายเลข13ก็จะเป็นพระกิ่งครับผมนี่ พระกิ่งหมายเลข13นะครับ มีเลขโค้ด373นะ กิ่งดังครับผมนี่องค์นี้หมายเลข13ต่อไปเป็นหมายเลข14เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุครับผม นี่ เหรียญหลวงปู่คำบุหมายเลข14นะครับผม นี่ครับ นี่ หมายเลข14ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข15เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับผม นี่ครับ หมายเลข15นะครับหลังท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นะครับนี่ นะครับ หมายเลข15ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข16นะครับองค์นี้หมายเลข16ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับผมนี่ เหรียญหลวงปู่แหวนหมายเลข17นะครับ หมายเลข17ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผม นะครับ เหรียญหลวงพ่อมุมหลวงพ่อมุมไม่เหรียญหลวงปู่หมุนเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอะผมก็พูดผิดซะแล้ว หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอะหมายเลข18นะครับ นี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุม นี่ หมายเลข18นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข19เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายครับผมนี่ เป็นเหรียญหันข้างพ่อท่านคล้าย หมายเลข19ครับผม นะครับองค์นี้หมายเลข19ต่อไปเป็นหลวงพ่อทบ หัวไม้ขีดหมายเลขที่20นะครับ เป็นพ่อทบหัวไม้ขีด นี่ หมายเลขที่20นะครับผม นี่องค์นี้หมายเลขที่20ต่อไปเป็นหมายเลขที่21 21จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะ เนี่ยหมายเลขที่21ครับผม นี่องค์นี้หมายเลขที่21ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์ครับผมนี่หมายเลขที่22นี่เป็นเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูหมายเลขที่22ครับผม นะครับปี20นี่ครับเหรียญนี้หมายเลขที่22ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชเนื้อผงหมายเลขที่23 พระพุทธชินราชเนื้อผงหมายเลขที่23นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่23ต่อไปเป็น หลวงพ่อโตครับผม หมายเลขที่24นะครับองค์นี้หมายเลขที่24ต่อไปเป็นสมเด็จโพเก้าใบหมายเลขที่25นี่ สมเด็จโพเก้าใบหลวงพ่อกวย นะครับ หมายเลขที่25ครับผม นะครับนี่ องค์นี้หมายเลขที่25ต่อไปเป็นพระสมเด็จวัดเกตหมายเลขที่26ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่26ต่อไปเป็นปิดตาหมายเลขที่27ครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่27นี่ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อขอม วัดไผ่ลงวัวหมายเลขที่28เป็นเหรียญยืนหลวงพ่อขอมครับผม นี่ หมายเลขที่28นะครับ หมายเลขที่28ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหมายเลขที่29เป็นเหรียญกลมออกวัดป่าหนองหล่มนะครับในปี2543หมายเลขที่29นะครับนี่เหรียญหลวงปู่หมุน นี่ครับออกวัดป่าหนองหล่มนะครับนี่2543นี่ครับ นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมก็จะเป็น พระร่วงกวาดลานหมายเลขที่30นี่ พระร่วงกวาดลาน นะครับ นี่หมายเลขที่30นะครับผมองค์นี้แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ